จินตนาการใครว่าไม่สำคัญ einstein ได้เคยบอกว่าจินตนาการคือฉากต่อไปของชีวิตเคยได้ยินไหมคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ให้กับชีวิตตัวคุณเอง จิตใต้สำนึกของคุณสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการความชัดเจนค่ะต้องการ direction ว่าคุณต้องการชี้ให้เขาไปทางไหนการที่คุณมีจินตนาการนะคะมันเป็นสัญญาณเบื้องต้นที่จะบอกจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณต้องการอะไรแต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกันบางคนอยากเป็น ซี อี โอ บางคนอาจจะแค่อยากอยู่กับบ้านกับครอบครัว บางคนไม่อยากมีครอบครัวด้วยซ้ำอยากจะใช้ชีวิตตามสบายของตัวเองเห็นไหมคะว่าแต่ละคนน่ะความต้องการน่ะมันไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าอ่ะไม่ได้สร้างมาให้เราทุกคนน่ะเหมือนกันทุกคนมีความต้องการไม่เหมือนกันเรามีหัวใจมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องบอกจิตใต้สำนึกว่าเราต้องการอะไรต้องการสำเร็จด้านอะไรของชีวิตวิธีที่คุณต้องทำก็คือการใช้จินตนาการหรือว่า visualize ค่ะ visualize ก็คือการเห็นภาพเห็นในตาที่สามของคุณว่าคุณในเวอร์ชันที่คุณสำเร็จทุกอย่างมีความมั่งคั่งมีอิสระทางการเงินมันเป็นยังไงหรือเป็นเวอร์ชันที่คุณน่ะสามารถแก้ปัญหา ที่คุณกำลังมีอยู่ได้เรียบร้อยแล้วมันเป็นยังไงความรู้สึกนั้นน่ะมันเป็นยังไงคุณต้องเห็นภาพให้ได้จากตาในของคุณโอเคไหมคะไม่ว่าข้างนอกอ่ะตอนนี้มันดูไม่มีหนทางยังไงแต่ถ้าหากว่าคุณสามารถเห็นภาพได้สมองและใจของคุณกำลังทำงานร่วมกันนะคะเขากำลังหาทางที่ดีที่สุดให้กับคุณจิตใต้สำนึกของคุณกำลังหาหนทางให้อยู่แต่คุณต้องชัดเจนว่าคุณน่ะต้องการผลลัพธ์แบบไหน กลับไปดูคลิปที่มินพูดนะคะว่า begin with the end in mind ก็คือเริ่มต้นจากตอนจบ อย่าไปสนใจว่าหนทางจะมายังไงเอาเป็นว่าผลลัพธ์ที่คุณอยากได้คือชีวิตแบบไหนที่คุณอยากได้เวลาเราโตขึ้นนะคะเราอาจจะเลิกล้มความฝันไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็เลิกคิดไปแต่มินอยากจะบอกว่าถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะมีความกล้าที่จะคิดถึงในเวอร์ชันที่เราอยากจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆทุกคนมีความฝันแต่พอโตมาเราเริ่มคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วค่ะตัวในของคุณกำลังบอกว่ามันถึงเวลาอีกครั้งหนึ่งที่คุณจะกล้าที่จะคิดถึงภาพของตัวเองคิดถึงเวอร์ชันที่คุณอยากจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวด้านการงานด้านการเงินเรื่องส่วนตัวคุณอยากจะเป็นยังไงกับชีวิตอันนี้คุณมีอำนาจในการตัดสินใจว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหนเพราะฉะนั้นปล่อยให้จิตใจของคุณและสมองของคุณเนี่ยเขาโลดแล่นไปกับจินตนาการอย่าเพิ่งไปคิดเป็นไปหรือเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณจะหยุดจินตนาการไว้เลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ค่ะอยากให้ทุกคนทำตามที่ einstein บอกนะคะถ้าคุณไม่มีจินตนาการคุณจะไม่มีฉากต่อไปของชีวิต เพราะตัวเราเองนี่แหละที่จะเป็นคนนำทางว่าเราอ่ะจะไปในทางไหนโดยใช้จินตนาการและความหวังของตัวเราเองนี่แหละค่ะทุกคนมีความสุขกับจินตนาการที่ไม่มีใครจะมาหยุดยั้งเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ